สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตอัปเดตหน่อยนะครับว่าปัจจุบันมีรถอะไรเข้ามาบ้างนะครับนะฮะก็เริ่มตั้งแต่คันแรกนะฮะก็จะเป็น Toyota Vigo เป็นตัวพิเศษ 50 ปีนะครับของ Toyota คันนี้จดทะเบียนปี 2012 นะฮะ 2012 นะฮะ 2013 นะครับผมนะฮะคันนี้ยางใหม่4เส้นนะครับผมนะฮะก็คือใช้งานยาวๆได้เลยสีสันสวยทั้งคันนะครับภายในเป็นภายในดำนะครับนะระบบเบรกเป็น ABS นะเป็น Smart Cab นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 VN Turbo แรงม้าของเขาก็จะอยู่ที่ 144 แรงม้านะครับผมนะฮะจมูกก็จะเป็น 4 ช่องจมูกแล้วนะครับอินเตอร์ บนนะครับคันนี้นะสีสันรอบคันสวยนะครับเครื่องเกียร์ดีขับดีฟิล์มสวยนะครับนะแล้วก็คันนี้ก็ฟรีโอนให้นะครับรถเดิมนะครับไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 เดือนรับประกันการโอนย้าย ให้นะครับผมถ้าลูกค้าไม่ให้ผมโอนให้ที่ขอนแก่นก็ไปโอนต่างจังหวัดได้นะครับลดค่าใช้จ่ายให้ลดนะฮะส่วนลดให้แล้วก็ไปโอนได้เลย โอนไม่ได้ยินดีคืนเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับผมนะฮะ คันนี้ก็อยู่ที่ราคา 279,000 เป็นตัวพิเศษมือเดียวนะครับยางสวยนะฮะ เปลี่ยนฟรีเปลี่ยนของเหลวฟรีจะส่งให้นะครับสนใจติดต่อมาได้เล่มพร้อมโอนนะครับผมนะฮะแล้วก็มาคันที่2 4 Wheel 209,000 ยางใหม่4เส้นเช่นกันคันนี้สวยนะครับนะฮะรถสวยเดิมวิศวะรับรองแล้วนะฮะเป็นออฟโรด4 Wheel ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหารถสวยเดิมบางนะครับนะเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับสนใจก็ 209,000 ฟรีจัดส่งทั่วไทยฟรีเปลี่ยนของเหลวให้ 5 อย่างนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 เดือนนะครับนะแล้วก็มาคันนี้นะฮะคันนี้ก็เป็น Strada นะครับคันนี้ปี 2004 นะฮะได้ปีสูงมากแต่สีสันอาจจะไม่ค่อยสวยเครื่องยนต์ดีนะครับเครื่องยนต์ดีมากแอร์เย็นนะฮะกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะฮะพอเปลี่ยนตัวสวิตช์ control ฝั่งคนขับแล้วนะครับนะช่วงล่างดีแชสซีสวยนะครับแชสซีไม่มีผุไม่มีดามนะครับมีแค่สีสันตัวรถไม่สวยแค่นั้นเองนะฮะก็จะเป็นซีดด่างบ้างมีลักยิ้มบ้างนะฮะแต่ body คือสวยไม่ชนหนักนะฮะไม่มีการชนหนักมีแค่เบียดบุบบิบทั่วไปนะครับนะฮะเอาไปทำสีจบเลยคันนี้นะครับภายในก็เป็นกระจกไฟฟ้าเปลี่ยนให้แล้วนะครับภายในคันนี้ก็จะขายตามสภาพราคาถูกอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ซักฟอกให้นะครับนะไมล์เป็นไมล์ขาวพวงมาลัยเปลี่ยนอันใหม่ให้แล้วเป็นใหญ่กว่าเดิมนะครับผมนะฮะคันนี้ก็อยู่ที่ราคา 79,000 บาทนะครับผมถ้าอยากให้สวยนะครับนะฮะลูกค้าบอกมาได้นะครับเดี๋ยวให้ ช่างเขาเก็บงานให้ไม่เกิน3อาทิตย์นะฮะไม่เกิน3อาทิตย์ก็เพิ่มอยู่ที่ประมาณ 15,000 นะครับผมนะฮะประมาณ 15,000 นะครับผมนะถ้าอยากสวยก็จองไว้ได้แล้วให้ทำสีให้ก็ได้ครับ 15,000 เพิ่มจากราคาตัวรถนะครับผมนะฮะจาก 79,000 แล้วก็บวกอีก 15,000 จะได้สีสันสวยเลยสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นปี 2012 มือเดียวนะครับเป็นรุ่น E เกียร์ธรรมดาระบบเบรก ABS นะครับกระจกไฟฟ้ากุญแจรีโมทคันนี้นะครับเป็น Vios มือเดียวป้ายแดงนะครับไม่มีชนหนักนะครับ รถเดิมๆบางๆนะฮะสติกเกอร์ศูนย์ยังอยู่ครบนะฮะคันนี้ก็อยู่ที่ราคา 139,000 ฟรีเปลี่ยนของเหลวให้นะฮะแล้วก็ฟรีจะส่งให้200 กิโลเมตรนะครับสำหรับคันนี้นะฮะรถขับดีเกียร์ดีนะฮะถ้าหาตัวประหยัดดูแลเรื่องเกียร์ง่ายๆก็คันนี้นะครับจะมีตำหนิแค่ลักยิ้มตรงนี้นิดนึงนะครับนอกนั้นเดิมทั้งหมดนะครับสีสันสวยนะครับอยู่ที่ราคา 139,000 ฟรีจัดส่งฟรีเปลี่ยนของเหลวให้นะครับแล้วก็คันนี้ก็จะเป็น Fortuner Exclusive ตัวพิเศษปี 50 นะครับจดทะเบียนปี 2550 เครื่องยนต์ 3.0 VN Turbo อยู่แล้วนะครับ163 แรงม้านะครับล้อแม็กก็เดิมๆของเขาเป็น TRD นะครับผมนะสีขาวฟิล์มสวยภายในสวยมากคันนี้นะครับ ภายในสวยภายในก็จะเป็นเบาะหนังแท้ทุกชิ้นนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนนะครับก็เดิมๆนะครับรักษาสภาพได้ไว้ค่อนข้างดีมากนะฮะอันนี้รอบคันสวยนะครับ 4D เซ็นเซอร์ถอยหลังใช้งานได้ปกตินะครับผมนะฮะ ก็เป็นตัวที่สุดของตัว Fortuner ในปีนั้นๆนะครับก็คือตัวที่แพงที่สุดนะครับเป็น Exclusive ตัวพิเศษนั่นเองนะครับอยู่ที่ราคา 329,000 ฟรีจัดส่งให้นะฮะ200 กิโลเมตรแล้วก็ฟรีเปลี่ยนของเหลวให้ 5 อย่างนะครับผมรับประกันเครื่องเกียร์รับประกันการโอนให้รับประกันเครื่องเกียร์1เดือนนะครับ 329,000 โทรมาได้นะครับสอบถามผมมาได้แบตผมเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยคันนี้นะครับผมนะฮะกุญแจรีโมทมี2ดอกนะครับ ก็ แล้วก็มาดูนะฮะคันถัดไปที่กำลังชงทำความสะอาดอยู่ยังไม่เสร็จนะฮะคันนี้เป็น Ford Ranger ปี 2001 นะครับผมนะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 Inter Turbo จากโรงงานยางใหม่ 4 เส้นนะครับอันนี้ยางเบิกใหม่นะบันไดข้างเดี๋ยวใส่อันใหม่เข้าไปให้นะครับคันนี้ก็รายละเอียดเดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จอีกทีหนึ่งนะครับผมนะฮะตอนนี้ไม่เสร็จจะมีคิ้วล้อที่จะต้อง นะฮะซ่อมอันนึงนะฮะอันนึงมีปัญหานะครับนะฮะ นี่ครับ ได้ยางใหม่คิ้วชิ้นนี้นะฮะมันมีรอยเบียดหน่อยนะครับก็จะแก้ไขนะหายากถ้าหาไม่ยากผมซื้อใหม่ใส่แล้วนะครับคันนี้เปิดแคปยังไม่ได้นะครับยังเปิดแคปไม่ได้ยังเป็นตัว ปี 2001 อยู่นะครับประมาณปี 2003-2004 นะครับเขาถึงจะเปิดแคปได้อันนี้เปิดแคปไม่ได้แต่เป็นเครื่อง Inter Turbo 4 Wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับเพลา 4D นะครับคันนี้ก็คือ เปลี่ยนเพลาใหม่ทั้งสองข้างเช็คช่วงล่างให้ทั้งหมดนะครับผมนะฮะคันนี้ภาษีไม่ขาดแอร์เย็นนะฮะขับดีคันนี้ก็หาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับเดี๋ยวรอดู ราคาอีกทีหนึ่งขอไล่รายละเอียดราคาก่อนนะครับว่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะครับขอเก็บรายละเอียดเสร็จ ไล่ดูทุนนะครับว่าคันนี้จะอยู่งบเท่าไหร่ยังไงนะครับผมนะฮะสนใจก็ คร่าวๆสอบถามรายละเอียดได้นะครับผมนะฮะ ส่วนคันนี้นะครับก็ เพิ่งล้างห้องเครื่องเสร็จนะครับนะฮะห้องเครื่องก็ไม่ได้ล้างอะไรมากมายรถสีขาวก็จะมีเป็นคราบออกจะล้างยากหน่อยถ้าใช้เคมีแรงมันก็จะด่างนะฮะแต่รถคันนี้เดิมๆนะครับคานหน้าเดิมๆ R ชัดเจน L ชัดเจนนะครับเดี๋ยวรีวิวละเอียดอีกทีหนึ่งให้ดูนะครับผมนะฮะคันนี้เป็น Revo เป็นรุ่น J นะครับรุ่น J ปี 2016 นะครับผมนะฮะ รอฝาครอบล้อมาใส่นะครับผมสั่งมาอยู่นะครับสีสันอาจจะมีตำหนิบ้างนะครับอาจจะพอดูได้นะฮะแต่ราคาไม่แพงคันนี้นะครับ กันชนท้ายนะครับใส่ให้ใหม่นะครับ นะฮะนี่ครับดูรอบรถกันก่อน นะเป็นรุ่น J นะฮะกระจกมือหมุนนะแต่เป็นพวงมาลัย power นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นอัตราเร่งดีมากนะฮะราคาก็เบาๆคันนี้คร่าวๆได้ก็อยู่ที่ราคานะครับ 209,000 บาทนะครับ ราคา 209,000 บาทได้รีโวแล้วนะครับผมนะฮะคันนี้ 209,000 บาทรถก็จะเป็นรถประเภทคันนี้เป็นรถของ AS เช่านะครับผมนะฮะปกติเขาจะมีหลังคาเราหลังคาที่ใส่บันไดนะฮะคันนี้ก็ถอดออกนะฮะเป็นแคลรี่บอยนะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นแคลรี่บอยเคยใส่มาแล้วเราเอาออกนะครับผมนะฮะเราแคลรี่บอยนั้นออกนะครับนะฮะคันนี้ก็อยู่ที่ราคา 209,000 บาทนะครับของเหลวไปเปลี่ยนเองมารับเองมาดูสภาพเองนะสำหรับคันนี้ขายตามสภาพนะฮะ ก็เอาไปใช้ยาวๆ 10-20 ปีสบายๆนะครับก็ได้ระบบเบรก ABS ด้วยนะครับถึงไม่ใช่กระจกไฟฟ้าแต่ก็น่าใช้นะครับได้ Toyota Revo เลยนะครับผมนะ อ่ะประมาณนี้นะ 209,000 ขายตามสภาพสนใจมาดูได้นะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ รถที่เหลืออีกหนึ่งคันของเราก็จะมี ไซโคนนะครับไซโคนตอนเดียวก็เก็บรายละเอียดงานสีอยู่คันนั้นซื้อมาแพงมากนะครับก็ให้ช่างเก็บสีทั้งคันเลยนะก็กล่าวว่าใช้ด้วยแหละนะครับใช้ด้วยขายด้วยนะครับถ้าท่านใดที่ชอบรถสภาพแบบนั้นก็ติดต่อมาได้นะครับประมาณนี้สนใจคันไหนติดต่อมาได้ที่เบอร์ 274 4279 098 274 4279 Line ID 094 475 4441 นะครับ อยากดูรถตัวจริงรบกวนโทรสอบถามก่อนว่ามีติดนัดไหมมีติดจองไหมถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองนะฮะผมก็จะให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็มีอีกคันหนึ่งก็เป็นฝากขายก็รถพี่เอนะครับก็ ติดต่อพี่แกได้เลย D-Max สีดำนะครับประมาณนี้นะครับเราเหลือแค่นี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ